วันนี้บริษัท NSL Foods จำกัดมหาชนนะครับ เราได้เปิดตัวสินค้าใหม่นะครับ คือข้าวแท่งนะครับ เป็นนวัตกรรมใหม่นะครับ การทานข้าวในเวอร์ชั่นใหม่นะครับ โดยเราไม่ต้องมีช้อนไม่ต้องมีจานนะครับ เราก็เป็นการกิน ที่สะดวกสบายนะครับ ในทุกสภาวะทุกโอกาสนะครับ แล้วเราก็ได้เชิญน้องไบรท์นะครับ มาเป็นพรีเซนเตอร์ของข้าวแท่งนะครับ เพราะว่าเป็นตัวแทนของกลุ่มเป้าหมายเรานะคือคนรุ่นใหม่นะครับเด็กรุ่นใหม่ไฟแรงนะครับ แล้วก็มี ทิศทางในการดำเนินชีวิต ที่มีความ เป้าหมายอย่างชัดเจน ซึ่งเราก็มองว่าน้องไบร์ทน่าจะเป็นตัวแทนของสินค้าได้เป็นอย่างดีนะครับ ในการตอบโจทย์ของตัวสินค้าใหม่ของเราครับ พื้นฐานทางบริษัทเนี่ยทำเบเกอรี่อยู่แล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแซนด์วิชแช่เย็น หรือแซนด์วิชอบร้อนที่คงจะหลาย ๆ ท่านคงได้เป็นลูกค้าเรานั่นแหละแซนด์วิชอบร้อนที่อยู่ในเซเว่นนะฮะเราก็มองว่า ในการเติบโตของบริษัทเนี่ยเราเริ่มมองธุรกิจที่เป็นอาหารพร้อมรับประทานนะครับ เป็นข้าวแทนที่จะเป็นข้าวที่เป็นข้าวกล่อง เราก็มองว่าเราน่าจะพัฒนา อะไรที่มันมีความแปลกใหม่ แล้วก็สะดวกสบายเข้ากับไลฟ์สไตล์ของคนรุ่นใหม่ ก็เลยออกมาเป็นข้าวแท่งที่เวลาเราทานแล้วเหมือนเรากินข้าวเลยนะครับ แต่ว่าอยู่ในรูปแบบที่สะดวกสบายแล้วก็พกติดตัวได้ตลอดที่ไม่ยัง
ได้ชิมแล้วครับอร่อย
<laughs> ฮะ คุณค่าทางอาหารเนี่ยเหมือนเรากินข้าวเลยนะครับ แล้วก็น้ำหนักต่อหนึ่งแท่งเนี่ยประมาณ ข้าวครึ่งจาน สำหรับเป็นการรองท้อง หรือว่าเราอยากจะทานถ้า เป็นสองแท่งเนี่ยก็เท่ากับหนึ่งมื้อนะครับ แล้วก็มีให้เลือกทั้งของคาวของหวาน อยากกินข้าวสักครึ่งหนึ่งเป็นของคาวนะกะเพราตามด้วยข้าวเหนียวทุเรียนแบบนี้ฮะ มันก็เป็นอะไรที่ ผมว่าตอบโจทย์ของเด็กรุ่นใหม่ที่ต้องการความแปลกใหม่ แล้วก็การเปลี่ยนแปลงในโลกเนี่ยผมว่ามันเปลี่ยนเยอะนะงั้นเราก็ต้องมองอะไรที่มองไปข้างหน้า แล้วเราคิดว่าการนำเสนอข้าวแท่งเนี่ยเป็นการ ที่เราจะคือเรามองว่าเราจะส่งออกไปต่างประเทศด้วยนะครับ ก็เป็นการ ที่ส่งเสริมข้าวไทย แล้วก็อาหารไทยสู่ผู้บริโภคทั่วโลกนี่คือเป้าหมาย
ดีมากมันเป็นนวัตกรรมใหม่ที่เรารู้สึกว่าน่าสนใจมากๆนะครับเพราะว่าเอาจริงด้วยอาชีพเราเราก็ด้วยดูจากเพื่อนๆเราอาชีพอื่นที่รุ่นราวคราวเดียวกันเนี่ยมันเป็นอะไรที่รู้สึกว่าโลกสมัยใหม่เนี่ยมันเป็นโลกที่ความเร่งรีบมันสูงขึ้นพิธีรีตองมันลดลงเพราะฉะนั้นผมว่าตัวข้าวแท่งเนี่ยเป็นอะไรที่ค่อนข้างตอบโจทย์เหมาะกับคนที่ รีบๆคือยกตัวอย่างอย่างไปทำงานเช้าๆออกกองอะไรเงี้ย เราสามารถถือไปในรถได้เราไม่ต้องเสียเวลานั่งกินข้าวที่บ้านตั้งครึ่งชั่วโมงอะไรเงี้ยมันมีเวลาทำอย่างอื่นอีกเยอะอะไรเงี้ยรสชาติมันเหมือนกินข้าวปกติเลยสำหรับไบร์ทคือตอนแรกที่เราเห็นมันนะเราก็รู้สึกแบบเฮ้ยมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างใหม่มันอาจจะมีความรู้สึกกลัวที่จะลองแต่ว่าพอได้ลองไปแล้วอ่ะมันคือข้าวเลยมันแค่เปลี่ยนฟอร์มจากแบนๆในจานเป็นแนวตั้งเป็นแท่งแค่นั้นเองแล้วมันมีของหวานด้วยไม่ใช่แค่ของคาวของหวานเนี่ยตอนแรกไบร์ทกินของคาวมาก่อนเพราะรู้สึกว่าเฮ้ยแล้วของหวานน่ะมันยังไงเหมือนกับภาพติดอยู่ในหัวเราว่าเฮ้ยของหวานน่ะไม่ใช่แบบนี้ที่ฉันรู้จักอะไรเงี้ยแต่พอเราลองเปิดใจกินเมนูที่ไบร์ทชอบอะไรนะสั่งน้ำข้าวเหนียวสังขยาน้ำตาลอ้อยโอ้โห แม่เจ้าอันนี้คือของจริง อันนี้ของจริงอันนี้คืออร่อยจริงๆแบบอร่อยมากๆคือนี่คือที่หนึ่งในใจไบร์ทเลยเมนูนี้คือมันอร่อยแบบ อร่อยมากนะเพราะว่ามันมีน้ำตาลอ้อยใช่ไหมฮะ
สังขยาใช่ฮะเราใช้น้ำตาลอ้อย
ใช่
เพื่อให้มีความหอม
ใช่หอมหวาน
ครับ
มันอร่อยคือกำลังดีแล้วว่ามันเป็นอะไรที่ค่อนข้างตอบโจทย์กับยุคสมัยนี้แล้วก็ในอนาคตใช่ไหมว่ามันเหมาะมากยกตัวอย่างแบบคนที่ทำงานออฟฟิศอย่างเพื่อนๆไว้เงี้ยมันไม่มีเวลามีไม่มากอะไรเงี้ยถ้าอย่างที่คุณสมชัยบอกเมื่อกี้คือตั้งที่ออฟฟิศอะไรเงี้ยแปลว่าตอบโจทย์มากๆพักเที่ยงเราอาจจะลงมาซื้อแป๊บนึงแล้วกลับขึ้นไปทำงานต่อหรือไปทำอย่างอื่นที่แบบมันเหลือเวลามากขึ้นนะครับกับ1ชั่วโมงในเวลาพักนั้นเราใช้เวลาการทานนั้นคือเราถือไปทานที่ไหนก็ได้มันตัดเวลาทานอาหารทิ้งไปเลยเรามีเวลามากขึ้นในการใช้ชีวิตอะไรแบบ
ครับตอนนี้ก็เรามีเปิดสาขาแรกนะครับที่สยามสแควร์วันนะครับตอนนี้ก็มี Delivery ด้วยนะครับผ่านช่องทาง Grab Robinhood นะครับแล้วก็เรากำลังจะเริ่มเปิดตัวใน Office Building นะครับตึก Empire นะครับมีรถ food truck นะครับแล้วก็ เราในเซเว่นเนี่ยก็อยู่ในช่วงของการพัฒนาให้เข้ากับอุปกรณ์ในร้านนะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งที่เรามองว่าในอนาคตเราจะมี vending machine ด้วยนะครับกด
ตู้กด
เป็นตู้กดได้ด้วยวันนี้เปิดตัวอย่างเป็นทางการนะครับมีเมนูทั้งหมด18เมนูนะครับ เป็นของคาว9เมนู ของหวาน 9 เมนูนะครับ ของคาวก็จะมีตั้งแต่กะเพราไก่นะครับ ถ้ารักสุขภาพหน่อยก็จะเป็นไรซ์เบอร์รี่อกไก่กะเพรานะครับ มีข้าวผัดหมูนะครับ มี คั่วกลิ้งถ้าชอบเผ็ดๆหน่อยนะฮะเราก็จะมีพวกหมูปั้นก้อนนะครับ
เขา
ส่วนของหวานก็จะมีอย่างที่น้องไบร์ทบอกชอบตัวสังขยาน้ำตาลอ้อย ก็มีข้าวเหนียวทุเรียนข้าวเหนียวถั่วดำนะครับ แล้วก็จะมีพวก
ลำไย
ลำใช่ จะมีออกเป็นสีฟ้าๆนะครับข้างในจะเป็นลำไยมะพร้าวอ่อน
ครับ
นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นไฮไลท์
ราคาล่ะครับหลายๆคนจับต้องได้ไหมครับเพราะเหมือนอยู่ใจกลางสยามเลยที่แรก
ราคาตอนนี้ จับ ใช่ ราคา 29 บาทนะครับ เราก็มองว่าเป็นราคาที่จับต้องง่าย แล้วก็ พร้อมที่จะทดลองนะครับ แล้วก็เราคิดว่าเราอยากให้ ข้าวแท่งเนี่ยเป็นแมสในอนาคต เพราะฉะนั้นราคาก็คือคิดว่าเราก็ไม่ได้เอากำไรเยอะ เราก็คิดว่าให้มันอยู่ เหมาะสม
Sustain ครับก็ฝากนวัตกรรมใหม่ ของประเทศเราด้วยนะครับ ก็เป็นสิ่งที่ไบร์ทคิดว่าตอบโจทย์กับไลฟ์สไตล์คนทำงานมากๆ แล้วก็อาจจะน้องๆนักเรียนด้วยอะไรเงี้ยก็ฝากด้วยนะครับ อยากให้ทุกคนลองเปิดใจลองครับ แล้วเชื่อผมเลยว่าทุกคนติดใจแน่นอนครับผมแล้วก็ฝากพี่ๆสื่อด้วยนะครับ ลองชิมแล้วก็เอาไปบอกต่อตามความจริงแล้วผมเชื่อว่าสิ่งนี้คือเปลี่ยนโลกแน่นอนครับ